ไม่จดทะเบียนสมรสไม่มีสิทธิ์ฟ้องชู้นะครับก็มีคนถามเข้ามานะครับว่าอยู่กินฉันสามีภรรยากันเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรส แล้วบังเอิญวันหนึ่งเนี่ยนะครับผู้ชายก็ไปมีผู้หญิงใหม่เรียกง่ายๆว่านอกใจเนี่ยนะครับตัวเองเจ็บช้ำน้ำใจมากเลยนะครับจะทำอย่างไรได้บ้างจะฟ้องชู้ได้ไหมนะครับต้องบอกว่าการฟ้องชู้เนี่ยนะครับกฎหมายเนี่ยถือทะเบียนสมรสเป็นหลักเลยนะครับใครที่ถือทะเบียนสมรสอยู่เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเมียหลวงเป็นเมียที่ชอบด้วยกฎหมายจะเห็นว่ามีบางเคสเนี่ยนะครับอยู่กินฉันสามีภรรยากันมาเป็น 10-20 ปีวันดีคืนดีสามีไปจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงอื่น ไอคนที่มาทีหลังเนี่ยนะครับกลายเป็นเมียหลวงตามกฎหมายนะครับตัวเองที่อยู่กันมา 10-20 ปีกลายเป็นน้อยก็เฉยเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ทางกฎหมายเหมือนกันนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยกฎหมายถือในส่วนของทะเบียนสมรสเป็นหลักนะครับถ้าไม่มีทะเบียนสมรสไม่มีสิทธิ์ไปฟ้องชู้นะครับฟ้องไปเนี่ยนะครับศาลก็ยกฟ้องนะครับคุณทำได้แค่นะครับคุยในส่วนกับทางฝ่ายชายที่จะเลิกกันไปแยกทางกันไปแล้วถ้าหากว่ามีทรัพย์สินที่หามาได้ร่วมกันในระหว่างที่อยู่กินด้วยกันก็ใช้หลักของการแบ่งกรรมสิทธิ์รวมเท่านั้นนะครับแบ่งกันคนละครึ่งนะครับหรือถ้ามีธุรกิจก็ต้องคุยกันให้เด็ดขาดถ้ามีเรื่องบ้านหรืออะไรพวกนี้ก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งนะครับที่หามาได้ร่วมกันเนี่ยนะครับส่วนเรื่องลูกเนี่ยยังไงเนี่ยกฎหมายข้อคุ้มครองอยู่แล้วครับนะฮะ ฝ่ายชายก็ต้องส่งเสียเลี้ยงดูของทางลูกนะครับหรือแบ่งกันส่งเสียเลี้ยงดูอันนี้ก็ต้องคุยกันให้ชัดนะครับในสิทธิทางกฎหมายก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ